สวัสดีค่ะ พบกับกิฟปาริชาวิมลธนาชัย จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในช่วงนักข่าวพลเมือง C-reporters ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ผ่านการผลิตสื่อหลากหลายรูปแบบ เมื่อพูดถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช หลายคนคงนึกถึงเครื่องถม งานศิลปะหัตถกรรมที่มีความงดงาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ปัจจุบันจำนวนช่างฝีมือมีลดลง อนาคตของเครื่องถมเมืองนครจะเป็นอย่างไร นักข่าวพลเมือง C-reporter มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชมีรายงานค่ะ
วิทยาลัยศิลปหัตถกรรม หรือชื่อเดิมคือ โรงเรียนช่างถม เป็นแหล่งผลิตช่างถมที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นสถาบันแห่งเดียวในประเทศที่เปิดสอนในวิชาการทำเครื่องถม เพื่อสืบทอดงานหัตถศิลป์ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช
เครื่องถมนะครับสมัยก่อนเนี่ย ถ้าแบบง่ายๆเนี่ยเขาแปลแบบภาษาช่างความเข้าใจของภาษาช่างสมัยก่อนเนี่ย คือการนำยาถมเนี่ยไปถมลงในลายนะครับ เกิดจากการสลักลวดลายให้เป็นร่องขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้ยาถมเนี่ยไปถมปิด ตัวร่องลายนั่นคือที่มาของเครื่องถมแต่ว่า ตอนนี้ทางรัฐบาลเขาก็เล็งเห็นความสำคัญในตัวนี้นะครับของเราเนี่ยเปิดหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะครับก็ให้ทุนการศึกษามานะครับ 30,000 ต่อคนต่อปีนะครับจนจบปจ.3 เนี่ย 90,000 บาทครับก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้นักเรียนนักศึกษาตอนนี้ ก็จากเดิมเนี่ย10 กว่าคนเนี่ยก็เพิ่มเป็น 20 กว่าคน
ให้ความรู้ให้ วิชาชีพไว้เลี้ยงตัวเองครับ อยากให้มาเรียนวิชานี้มากมากครับ ได้อนุรักษ์ศิลปะของจังหวัดนครไว้ครับ
ค่ะ คือรู้สึกเสียดายค่ะ เพราะว่าคืออยากให้เครื่องถมนี้คงอยู่ตลอดไปค่ะ แล้วก็อยากให้มีคนสืบสานไม่ให้สูญหายไปค่ะ
คือขั้นตอนแรกนะคะ อยากให้คนในสังคมนะคะ เข้ามามีส่วนร่วม ในการทำเครื่องถม โดยการสร้างคือรณรงค์ค่ะ เดินรณรงค์เกี่ยวกับเครื่องถมและวัฒนธรรมของไทย
อยากให้ หันมานะครับหันมาดูแลสมบัติของชาติตัวนี้นะเอาไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้ถึงว่าเรามีเด็กเพิ่มขึ้นแต่ว่าผลผลิตที่ได้ออกไปแต่ละปีก็ยังไม่เป็นที่พอใจนะครับเหมือนสัก10 คนเนี่ยก็ได้อาจจะประมาณสัก4 คน 5 คนนะครับแล้วแต่ความตั้งใจ ของนักเรียนเขานะครับแต่ว่าสำหรับคนภายนอกเนี่ยผมว่า เรามาหันดูงานหัตถศิลป์หัตถกรรมเนี่ยของประเทศไทยเราดีกว่าเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยถือว่า คือไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ พวกงานปราณีตศิลป์และพวกนี้นะครับ ก็อยากให้หันเข้ามาดูแลไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการก็ดีนะครับ หรือว่าเอกชนก็ดี แต่ตอนนี้ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากการประชาสัมพันธ์นะครับเนี่ยก็มีการถ่ายทำจากรายการทีวีบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนราชการก็ช่วยอยู่นะครับ ก็ผมว่าก็คงจะดีขึ้น ในอนาคตต่อไปนะครับ
ศิลปะที่ทรงคุณค่าของเมืองนครจะอยู่คู่กับที่นี่ได้นานอีกแค่ไหน หากวันข้างหน้ายังขาดคนสืบทอด นักศึกษานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช รายงาน
ทั้งหมดนี้คือมุมมองจากนักข่าวพลเมือง C-reporters เพราะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกัน คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง C-reporter โดยแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัว มาได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือโทรมาที่หมายเลข 094-976-1285 และตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ วันนี้กิฟและทีมงานลาไปก่อน และพบกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporter ได้ใหม่ ในช่วงสุดท้ายของวันใหม่ไทย PBS สวัสดีค่ะ